เรื่องเมื่อทีเร็กซ์ไปดูหนังครั้งแรก ทีเร็กซ์ยืนอยู่หน้าโรงหนังด้วยหน้าตาที่ตื่นเต้น
ซื้อตั๋วเรียบร้อย เย่เย่ดูหนังครั้งแรกต้องจัดป๊อปคอร์นถังใหญ่
ทีเร็กซ์เดินถือถังป๊อปคอร์นใบใหญ่เข้าโรงหนัง
ดูไปกินไปคงสนุกและเพลินดีเนอะ
ทีเร็กซ์พยายามปีนขึ้นนั่งบนเก้าอี้ ใช้ขาสั้นๆ ก้าวขึ้นไป
เก้าอี้มันสูงไปหน่อยนะ ปีนขึ้นไปนั่งยากจัง
ทีเร็กซ์ปีนขึ้นนั่งบนเก้าอี้ ยกถังป๊อปคอร์นขึ้นจนหกเต็มที่นั่ง
เอ้าป๊อปคอร์นหกเต็มเลย ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกเยอะ
ทีเร็กซ์นั่งหลังตรงบนเบาะ ตาโต แต่โดนพนักพิงบังจอ พยายามชูคอดูจอหนัง
จออยู่ไหน ทำไมมองไม่เห็นใครสักคน มองไม่เห็นจอหนังเลย
ทีเร็กซ์กินป๊อปคอร์นอย่างอร่อย
ไม่เห็นจอแต่ก็สนุก ครั้งหน้าต้องขอเบาะเสริม